เล็กกันนะ
นี่ก็คือ การสร้างท้าวเวสสุวัณ ที่เราได้ร่วมด้วยช่วยกัน ในการสร้างเนี่ย เราได้ร่วมคนละห้าบาทสิบบาทหรือตามกำลังทรัพย์กำลังศรัทธา ตอนนี้ก็กำลังให้โยมเขาลงสี สวยงามมาก ด้าน ด้านนี้คืออีกองค์ อันนี้ก็โคตรสวยโยม เดี๋ยวเรารอดูอ่ะมาดูองค์จริงอ่า มาหาจะพูดในตอนนี้
สวัสดีทุกท่านนะครับมีพระอาจารย์มาดูงาน หน้างานเองเลยนะครับเมื่อคืนสวดมนต์เสร็จนะครับพาโยมสวดมนต์เสร็จ ห้าทุ่มพระอาจารย์ก็เดินทางมาต่อกันที่โคราชมาที่ลานยักษ์เทพนะครับที่ ได้สร้างองค์ปู่เวสสุวัณนะครับพระอาจารย์ลงมาดูงานด้วยตัวเองนะครับตอนนี้ก็กำลังนะครับ แก้ไขปรับปรุงหรือว่า ให้ช่างนะครับ ปรับ บางจุดนะครับเพื่อให้สมบูรณ์แบบที่สุดนะครับอ่าอันนี้พระอาจารย์ก็ลงมาดูด้วยตัวเองเลยตั้งแต่เช้าแล้วนะครับพระอาจารย์มาถึงที่นี่ประมาณตีสามนะครับ นั้นลงมาดูงานด้วยตัวเอง
เพราะว่าเวลาเวลาเรานั่งลงมันก็จะมองง่าย
พระอาจารย์ท่านเมตตาเก็บรายละเอียดทุกอย่างแม้กระทั่งดวงตานะครับตอนนี้พระอาจารย์กำลังโฟกัสที่ดวงตา
แบบนี้มันมาเสียงยังไงแบบนี้คนมอง
เดี๋ยวให้พระอาจารย์บรรยายก็ได้ครับในช่วงนี้
ตอนนี้เรา ตอนนี้เรากำลังลงสีงามเนาะ อ๋อ อาจารย์ระดับปรมาจารย์เหรอ
ตอนนี้พระอาจารย์ก็กำลังแก้ตอนนี้เป็นจุดเป็นจุดหนึ่งที่พระอาจารย์ให้ความสำคัญมากๆก็คือการโฟกัสที่ดวงตาดวงตาขององค์ปู่นะครับเหมือนองค์ปู่เวทมองเราอยู่ตลอดเวลานะครับใครที่มาขอพรนะครับ ถ้าเรานั่งลงได้สังเกตเห็นว่าองค์ปู่เวทจะสูงห้าเมตรแล้วนะครับเหมือนเราขอพรแล้วพระอาจารย์อยากให้องค์ปู่ท่านเมตตามองมาที่โฟกัสมาที่คนที่มาขอพรนะครับ ขออนุญาตนะครับ มาหาขออนุญาต ตอบคอมเมนต์นะครับอ่านคอมเมนต์ให้พระอาจารย์พระอาจารย์ให้อ่านคอมเมนต์ให้แล้วก็พระอาจารย์ก็ดูงานช่างไปด้วยแล้วก็ถ่ายทอดบรรยากาศให้สดๆให้รับชมกันที่ ที่ร้านยักษ์เทพ นะครับบ้านนางจังหวัดโคราชจังหวัดนครราชสีมาเนาะ นะครับตอนนี้กำลังโฟกัสที่ดวงตานะครับตอนนี้แก้กันไปตั้งแต่เช้าแล้วนะเรื่องดวงตานะครับยังไม่ ไม่นั่นเท่าไหร่ เราดูกันสดๆเลยนะครับขออนุญาตให้รับชมบรรยากาศแก้งานกันสดๆไปเลยนะฮะ คือความใส่ใจของพระอาจารย์ของเรานะครับ นี่แหละครับคือความใส่ใจเนาะถ้าเราได้เห็นนะครับ ใครที่จะร่วมบุญร่วมบุญได้ทางเพจพระอาจารย์ได้เลยนะครับหน้าเฟซนะครับ นะเลขบัญชีของพระอาจารย์หน้าเฟซนะครับ นี่คือ ผมยังย้ำถึงความใส่ใจของท่านพระอาจารย์เสมอนะครับว่าทุกสิ่งทุกอย่างนะครับท่านพระอาจารย์ไม่เคยได้ปล่อยทิ้งนะครับ เพื่อให้สิ่งที่ดีที่สุดนะครับส่งถึง ญาติธรรมนะครับศรัทธาสาธุชนทุกท่านที่มากราบไหว้ขอพรองค์ปู่ให้ได้พลังมากที่สุดเนาะ นะครับ อาจจะไม่ได้ยินเสียงพระอาจารย์นะครับใครที่เข้ามารับชมทักทายทุกๆท่านเลยนะครับอันนี้ผมก็บรรยายแทนพระอาจารย์ไปด้วยนะครับให้ชมบรรยากาศพระอาจารย์ไปด้วยเนาะชมบารมีพระอาจารย์ไปด้วยพระอาจารย์ก็แทบจะยังไม่ได้พักผ่อนเลยตั้งแต่เมื่อคืนนะครับก็พักผ่อนกันมาในรถนะครับเดี๋ยวก็จะได้กลับไปรับญาติโยมที่รออยู่ที่วัดด้วยในช่วงบ่ายนะครับก็จะตีรถกลับเลยนะฮะ ให้ชมบรรยากาศสดๆจากร้านยักษ์เทพ ถ้าเสียงไม่ชัดต้องขออภัยนะร้านยักษ์เทพนะครับ จังหวัดนครราชสีมานะครับเดี๋ยวไปดูตามอาจารย์ไปดูอีกหนึ่งองค์นะครับ อาจารย์แอบกระซิบกระซิบมานะฮะเห็นอะไรหรือเปล่านะฮะให้โฟกัสให้นะฮะวันนี้วันอะไรเนาะวันพุธนะฮะ วันนี้วันพุธนะฮะโชคใครโชคมันนะฮะพระอาจารย์ฝาก ร้านยักษ์เทพนะครับ วันพุธ มาดูอีกหนึ่งองค์นะครับองค์นี้ก็จะเป็นตามที่พระอาจารย์ได้ ให้ ข้อคิดความเห็นไว้ว่าเป็นองค์ที่ไปคู่แบบบารมีแม่ย่ามณีจันทร์นะครับก็จะออกเป็นสไตล์ ดุดันแต่มีความแอบซ่อนความหวานนุ่มละมุนไว้ด้วยด้วยโทนสีที่ดูอบอุ่นนะครับเมตตานะครับก็จะให้ความแตกต่างกันไปกับองค์ปู่อีกองค์หนึ่งนะครับอันนี้พระอาจารย์ก็ เริ่มครับมาคุมงานแล้วก็แก้ไข ปรับปรุงนะครับงานที่นี่ค่อนข้างที่จะละเอียดแล้วก็สวยงามมากๆนะครับ ปรับทุกอย่างให้ตรงใจแล้วก็ให้ตรงกับความ พลังบารมีของที่วัดนะครับอันนี้ก็จะเป็นพระอาจารย์พาชมองค์ที่จะอยู่ข้างบารมีองค์ปู่องค์ดำนะครับก็จะดูเข้มขลังดุดันมีพลังนะครับเนาะด้วยโทนสีแล้วก็อาจจะมีแก้ไขบางจุดนะครับให้ smooth แล้วก็สวยงามมากยิ่งขึ้นนะครับ พระอาจารย์ลินพระอาจารย์อุไรก็ได้ปรึกษากันนะครับว่าเออตรงไหนเราควรจะแก้ตรงไหนหรือว่าปรับปรุงตรงไหนเพิ่มเติมนะครับ อาจารย์ยังรับชมดูงานนะครับแก้งานให้เรียบร้อยตอนนี้รอที่โฟกัสอย่างที่บอกครับโฟกัสเรื่องดวงตาขององค์ปู่นะครับถ้าได้ตรงนี้ก็จะค่อนข้างที่จะ success สมบูรณ์แล้วก็ช่างก็จะได้ดำเนินการให้ทันวันที่สิบสี่ไม่เกินเนาะเพื่อให้องค์ปู่ได้เดินทางไปยังที่วัดป่าดอนบ้านเทือนอำเภอบ้านผือจังหวัดอุดรธานีวันที่สิบห้าพร้อมพิธีบวงสรวงนะครับ ก็เรียนเชิญทุกท่านนะฮะ สาธุทุกท่านไม่ได้อ่านคอมเมนต์ต้องขออภัยนะครับก็ดูงานให้กับดูพระอาจารย์ไปด้วยแล้วก็ผมก็จะ ขอ บรรยายเพิ่มไปด้วยนะครับในวันที่สิบห้า พันสาม
สาม
อ่ะพระอาจารย์เดี๋ยวรับฟังพระอาจารย์บรรยายใช่ไหมหรือว่า สลับกล้องไหมครับ
นี่ก็คือท้าวเวสสุวัณที่เรา กำลังทำนะตอนนี้กำลังรอให้นายช่างเขา ลงสีตา สวยไหมโยมถ้าใครคิดว่าสวยฝากกดไลค์กดแชร์หน่อยนะ ถ้าใครอยากจะร่วมบุญเป็นเจ้าภาพเป็น อ่าเป็นเจ้าภาพในการสร้างท้าวเวสสุวัณเนาะ นี่ ร่วมด้วยช่วยกันได้นะโยมๆนะ สร้างท้าวเวสสุวัณ สวยงามมากเลยโยมๆนะ เนี่ยโอ้โห สององค์นะที่เราสั่ง โคตรสวยเลยเนาะโยมเนาะ เหมือนองค์จริงเลย ตอนนี้เรากำลังรอเก็บรายละเอียด น่าจะไปไป
อ๋อปิดตรงไอ้เหมือนเปลือกตาเนาะ
อืม
เก็บเปลือกตา
อันนี้ช่างระดับปรมาจารย์ใช่ไหมเนี่ย
เปลือกตาดู
โอ้ช่างแต่งหน้าโดยเฉพาะ อ่า
อันนี้
อ่า นี่พามาเพื่อดวงตาโดยเฉพาะ
คือข้างนี้ปั้นหน้า ปั้นหน้าแล้วปกติมันก็เขียนลาย
ปกติอยู่แถวไหนเนี่ย
ผมที่ด่านเกวียนครับ
อ๋อ
อาจารย์มาจากอุดรใช่ไหมครับ
ใช่
ผมก็เคยไปอุดรครับไปวัดบ้านหนองบุ
บ้านไหน
บ้านหนองบุ
บ้านหนองบุ
บ้านสัมภาครับ
อ๋อที่พูด
แล้วก็ไปวัดหนองเจ้าปาน้อย
อ่านะ
แล้วก็ไปวัดบ้านดอนหวาย
อ๋อบ้านนนวายใกล้ๆเอง
อ๋อที่จะพาเวสสุวรรณไป
อ่า
ของเป่าเกียรตินะ
นะ
ดูตา
เดี๋ยวมี เดี๋ยวมีเหมือนเหมือนองค์ที่ไปวัด วัดไหนเลย ติดเพชรทั้งองค์เลย ลูกค้าเห็นปุ๊บลูกค้าบอกเอาแบบนี้ติดเพชรทั้ง
นี่
เป็นแบบเป็นต้นบล็อก
สวยงามมากเลย
เหมาะกับพระอาจารย์
ตอนนี้เรากำลังทำแผล
เปลี่ยนตามไหมครับ
อันนี้ได้ข่าวว่าจะถวายพญานาคองค์หนึ่งเหรอ องค์หนึ่งหรือสอง องค์หนึ่งเนาะ
ตอนนี้เป็นดาราครับตอนนี้
ตอนนี้ตอนนี้คนดูเท่าไหร่แล้วทุกคน ปึ๊บคนดูพันห้าไลฟ์สดอยู่นะเนี่ยโอ้โหเยอะมาก
อนุโมทนาบุญเด้อ
ร้านอยู่จังหวัดไหนครับอาจารย์อยู่จังหวัดอยุธยาโคราชเนาะ ใช่
บ้านโชคชัยบ้านหนองโฉนด ร้านสามพี่น้องร้านยักษ์ใหญ่
อ๋อ ร้านยักษ์ใหญ่ ยักษ์เทพ
ร้านแม่กับร้านสามพี่น้องให้
แม่เปียก ถวายพญานาคให้อีกองค์หนึ่งปกติราคาเท่าไหร่อ่ะ แปดหมื่นสาธุขอให้มันออกแปดศูนย์ เข็ดเลยอ่ะแปดศูนย์อ่ะ <laughs> โอ้โหเห็นไหม อ่ากำลังลง โอ้ดูซิคนดูเท่าไหร่แล้วดูดูเขาดูซิเมื่อกี้เนี่ยเออ เนี่ยกำลังสัมภาษณ์ตัวเองอยู่เนี่ย อ่ะผู้ชายมามามา
เครื่องนู้น
เนี่ย
พลินเครื่องนี้เข้าได้ค่ะ ใช่ใช่ใช่ได้
ไหนๆเอาโทรศัพท์มาพระอาจารย์เนี่ยเออกดให้มามา ดูกับแม่ยายเปียกเนี่ย
วันถ้าเกิดวันที่สิบสองไม่ทันโยมก็จะถวายเป็น ถวายเพิ่มนะคะเดี๋ยวให้ไปที่ร้านก่อน
อ่า โอ้
เก็บความ
ปลอมเยอะเพจอันนี้เอ้ามันยังไม่ได้ติดตามเลยเนี่ย
มีเครื่องหนึ่งค่ะ
อ๋อ
มีเครื่องหนึ่งอีกเครื่องหนึ่ง อันนี้เพิ่งซื้อกันแต่เครื่องเครื่องรถไปไหนไม่รู้
คือปลอมเยอะนะอาจารย์
วิ่งวิ่งลงจากรถ อาจารย์ต่อว่าแล้วเห็นไหมยังไม่ติด ติดติดตามรู้ด้วยว่า แกเคยเข้ากระต๊อบ
เนี่ย นี่เห็นกำลังเห็นเราอยู่เนี่ย อืม
ขอบคุณค่ะ
ตอนนี้เรากำลังให้โยมเขาลงเหมือน ค่ะไปเดี๋ยวเราไปหาสันเพนก่อน ไปสันข้าวก่อนเดี๋ยวค่อยมา
แล้วเหมือนเหมือนที่ว่า
อ่าเดี๋ยวอาจารย์
แล้วแล้วพระอาจารย์รอ
อ่าเดี๋ยวแป๊บหนึ่งพระอาจารย์มาอีก
ได้ค่ะพอดีพระอาจารย์เดี๋ยวหนู
ครับประมาณ
ก็
อ่า งั้นก็เหลืองั้นก็เดี๋ยวรอดูรอ
ไปไปขันก่อนเลยนะคะแล้วเรารอน้องลงสี
รอโอเค
ไปขันแล้วก็กลับมาลงสีเสร็จ
ได้ได้ได้จะได้ท่านจะได้ทำสบายสบาย
ใช่ เพราะจริงๆไม่ไม่มีแต่ก็ยังอยากให้แบบพระอาจารย์ดูให้แบบถูกใจเลย ถูกใจ
ตอนนี้ตอนนี้เราก็ตามพระอาจารย์ไปดูงานนะครับก็ตอนนี้อยู่เพื่อให้งานได้ถูกมาได้ออกมาสวยงามมากที่สุดนะครับผ่านการพิจารณาของพระอาจารย์นะครับทั้งสองรูปนะครับพระอาจารย์ดินพระอาจารย์บัวไหล เชื่อว่าจะเป็นองค์ปู่เวทที่สวยงามแล้วก็สมบารมีองค์ปู่ย่า มาก ที่สุดนะครับในความรู้สึกแล้วก็ให้ความรู้สึกได้ดีที่สุดอีก องค์หนึ่งเลยทีเดียวนะครับทุกขั้นตอนพระอาจารย์ก็จะพิจารณาแล้วก็ ปรับปรุงแก้ไขกันไปด้วยหน้างานเลยทีเดียวนะครับ สวัสดีทุกท่านนะฮะเสียงเบาใช่ไหมผมก็เลยพูดในลำคอเอานะต้องขออภัยลืมไปว่าไม่มีไมค์นะฮะ พระอาจารย์ก็ดูเนาะ พนักงานช่างนะครับลงสีนะครับ เก่งครับผลงานที่นี่สวยงามมากครับฝากไว้ด้วยนะครับร้านยักษ์เทพบ้านนาอ่างอำเภอโชคชัยนะครับเมื่อวานนี้ให้ข้อมูลผิดอำเภอไม่ใช่นะอำเภอโชคชัยจังหวัดนครราชสีมานะครับฝากไว้ด้วยผลงานปู่เวสสุวรรณที่นี่บอกเลยว่าสวยมากๆมีผลงานให้เลือกชมเยอะนะครับมีทุกขนาดนะครับใครที่สนใจอยากจะบูชาองค์เล็กองค์ใหญ่เอาไปไว้ที่วัดหรือไว้ที่บ้านก็ลองมาดูนะฮะลองมาดูเรามาเลือกชมดูได้นะครับเจ้าของน่ารักแล้วก็เป็นกันเองแล้วก็ใจดีด้วยนะครับพูดคุยตกแต่ง สามารถปรับปรุงตกแต่งตามความต้องการของเราได้อันนี้ก็โปรโมทร้านให้ด้วยนะฮะฝากด้วยนะครับพระอาจารย์กำลังดูงานอยู่นะครับ ดูงานไปด้วยกันกับพระอาจารย์นะครับ ไม่ไม่รับเนาะ ไม่รับนะครับ แต่เพิ่งโทรมานะตอนนี้ทำ ไลฟ์สดอยู่นะฮะ ไม่รับนะ อันนี้อย่างจะเป็นปู เอ๊ะข้างองค์ดำปูองค์ดำเข้มขลังมีพลัง แล้วเดี๋ยวอาจารย์พระอาจารย์กำลังรอผลงานในเรื่องของดวงตานะครับที่ช่างได้ระดับเขาเรียกว่าปรมาจารย์ทางด้านตกแต่งสายตาโดยตรงนะครับอ่าเขาเรียกตกแต่งสายตาองค์เทพโดยตรงนะครับมาแก้ไขให้กับพระอาจารย์เลยนะครับตอนนี้ก็ใช้เวลาอีกประมาณสัก ช่วงเวลาหนึ่งนะครับเดี๋ยวจะแก้ไขได้เห็นดวงตาที่ สวยงามนะครับคู่นี้ขององค์ปู่เวสไปด้วยกันนะครับโดย พระอาจารย์ ขอเบอร์โทรร้านหน่อยค่ะในคอมเมนต์มีคนขอเบอร์โทรร้านเลย <laughs> เดี๋ยวพระอาจารย์จะไปลงไว้หน้าเพจนะครับสำหรับวันที่ คอมคอมเมนต์เข้าไปได้เลยครับ นะครับเดี๋ยวเราดูพร้อมๆกันเลยกับพระอาจารย์นะครับพระอาจารย์ก็นั่งนั่งชมอยู่แล้วก็รอดูผลงานช่าง ดูใกล้ๆนะครับ ทำอย่างไรเราจะเห็น ให้ปู่ได้รู้สึกเหมือนมีชีวิตจริงๆที่เราสามารถขอพรปู่ได้จริงๆนะครับนั่นคือความดำริของพระอาจารย์ นะครับ ท่านต้องมีความ รู้สึกมีพลังมากที่สุดนะครับคือความดำริเลยมีการตกแต่งแก้ไขหลายรอบพอสมควรในจุดจุดนี้นะครับในส่วนอื่นก็ถือว่า สวยงามอยู่แล้วนะฮะหน้าร้านก็ทำได้ได้ตรงใจที่พระอาจารย์ อยากให้ให้ สำเร็จตามนี้นะครับ พ่อสุนทรไม่ได้มานะฮะพ่อสุนทรไม่ได้มา ก็มีช่างมีช่างมาหนึ่งหนึ่งท่านนะครับมีช่างมาด้วยเพราะว่าช่างต้องมาดูฐานนะครับในการที่จะรองรับน้ำหนักนะครับซึ่งมีน้ำหนักมากพอสมควรนะครับก็จะได้ เพื่อความมั่นคงนะครับไม่ไม่ทรุดหรือว่าร้าวในอนาคตนะครับต้องให้ช่างมาดูคำนวณน้ำหนักอัตราความสูงต่างๆนะครับเพื่อให้
องค์นี้มีเจ้าภาพไหมนะองค์นี้
รองรับได้
องค์นี้มีเจ้าภาพแล้ว พูด
อ่าองค์นี้นะครับพระอาจารย์แจ้งว่ามีเจ้าภาพแล้วนะครับนะ อาจารย์บอกตรงนี้มีเจ้าภาพแล้ว
แล้วส่วนองค์ที่ไม่มีเจ้าภาพเดี๋ยวเรา
อ่าเดี๋ยวพระอาจารย์พาไปดูอีกหนึ่งองค์ที่ยังไม่มีเจ้าภาพสำหรับใครที่เห็นนะครับแล้วอยากจะเป็นเจ้าภาพก็ติดตามตามหน้าเพจได้เลยนะครับ กำลังสร้างอยู่นะองค์นี้ยังไม่มีเจ้าภาพนะฮะ
เราจะให้ทันวันที่สิบสองสิบสาม
แต่รับรองว่าวันที่สิบไม่เกินวันที่สิบสี่นะครับท่านไปถึงที่วัดแน่นอนทางทีมงานร้านได้เร่งฝีมือเร่งงานให้กับพระอาจารย์อย่างรวดเร็ววันนี้ก็คืบหน้าไปได้ นี่ครับองค์นี้ที่พระอาจารย์แจ้งว่ายังไม่มีเจ้าภาพนะครับใครอยากเป็นเจ้าภาพก็สามารถร่วมเข้ามาได้เลยตามบัญชีหน้าเพจนะระวังเพจปลอมระวังมิจฉาชีพด้วยนะครับ บัญชีพระอาจารย์จะอยู่หน้าเพจนะฮะ เพจนี้เท่านั้นเพจที่รับชมไลฟ์สดอยู่ตอนนี้นะครับ เอาง่ายๆว่าลงท้ายด้วยสี่สามตัวนะคือเรียกบัญชีของพระอาจารย์นะ อันนี้องค์นี้ยังไม่มีเจ้าภาพนะใครเห็นเราก็ อนุโมทนาสาธุแล้วก็ร่วมบุญกันเข้ามาได้คนละห้าบาทสิบบาทร่วมเป็นเจ้าภาพในการสร้างนะครับปู่เวสสุวัณเทพเจ้าแห่งโภคทรัพย์ไปประดิษฐานณวัดป่าดอนบ้านเทือนอำเภอบ้านผือจังหวัดอุดร ด้วยกันนะครับตามกำลังทรัพย์กำลังศรัทธานะครับ
อันนี้คนพม่าเหรอ พูดไทยได้ไหมเนี่ย
ไม่ได้ ไม่ได้ไม่ได้ที่นี่ก็จะมีคนงาน ต่างชาติต่างด้าวเรียกว่าคนงานต่างชาติต่างด้าวเนาะเป็นภาษาที่ว่าคนงานต่างด้าวด้วยนะฮะ สวยนะครับสวยฝีมือไม่ธรรมดานะครับ นี่น่าจะเป็นบล็อกบล็อกหน้านะ พิมพ์
อะไรนะ
ใช่
ปุแล้วเนาะ
ใช่ใช้น่าจะใช้งานจนแบบว่าน่าจะหลายสิบล้านแล้วเราจะได้ นะครับก็มาดู ผลงานของทางร้านนะครับอันนี้น่าเป็นบล็อกหน้าเนาะส่งในเป็นบล็อกหน้า อันนี้บล็อกตัวหรือเปล่า อนุโมทนาสาธุนะครับกับปัจจัยทุกท่านร่วมบุญกับพระอาจารย์มานะครับพระอาจารย์ได้ร่วมอนุโมทนากับทุกๆท่านนะครับทุกๆบุญอาจจะได้ตอบช้านิดนึงเพราะข้อความในคอมเอ่อแชท inbox ค่อนข้างจะเยอะมากๆนะครับเป็นพันพระอาจารย์จะตอบไม่ทันแล้วก็มีญาติโยมมาที่วัดเยอะตอนนี้ภารกิจนะฮะของพระอาจารย์เยอะพอสมควรเลยแต่พระอาจารย์ก็จะ มีเวลาสลับเวลาเข้าไปตอบด้วยแล้วก็มีเอ่อลูกศิษย์พระอาจารย์เข้าไปตอบด้วยสลับตอบเป็น แต่ว่าทุกอย่างจะอยู่ในดุลยพินิจของพระอาจารย์ทั้งหมดนะครับทุกคนไม่ต้องห่วงนะครับพระอาจารย์ได้เห็นทุกๆคนได้เห็นทุกๆคอมเมนต์ได้อนุโมทนาทุกๆบุญทุกๆท่านนะครับเนาะ นี่ต้องแจ้งให้ทราบนะครับ อนุโมทนาทุกท่านนะฮะ
นี่นี่อันนี้ แม่แบบ เจ็บมากเลย ด้านสองวันเนาะ
ครับแต่ทั้งสององค์จะเดินทางไปเห็นทางร้านแจ้งว่าสิบไม่เกินวันที่สิบสามอ่ะสิบสองสิบสามนะครับ จะเดินทางไป เพื่อที่จะได้ไปทางที่วัดก็จะได้เตรียมในการที่จะ แท่นที่ตั้งของท่านนะครับ ความมั่นคงเพราะน้ำหนักมีค่อนน่าจะหนักพอสมควรนะครับเพราะสูงห้าเมตรเนาะน้ำหนักก็จะหลายตันอยู่นะครับ การแตกการร้าวการอะไรนะครับก็วันนี้เลยพระอาจารย์ก็เลยพาช่างมาด้วยหนึ่งท่านนะครับเพื่อมาดูหน้างานนะครับปรับปรุงฐาน นะครับ ช่างมาด้วย อันนี้ก็เป็นช่างของที่วัดนะครับที่มา ฮะอัปเดตดวงตา มาดูกันใกล้ๆนะครับ ว่าอาจารย์พูดต่อไหม พูดต่อไหมครับ <laughs> อาจารย์อาจารย์จะพูดต่อเพื่อ
ฮะ อ้าวโยมพูดไปเลย หาพูดไปเลย เออ ให้ความรู้เกี่ยวกับท้าวเวสหน่อยครับ
อาจารย์ อาจารย์ก็จะได้นั่งนั่งพักสักครู่นะครับเพราะเดินทางมาตั้งแต่เมื่อคืนก็ เดี๋ยวผมจะขออนุญาตบรรยายไปช่วงนี้นะครับพระอาจารย์ให้บรรยายรอไปก่อนนะครับปู่เวสก็จริงๆแล้วนะครับหลายๆคนหลายๆความเชื่อนะครับปู่เวสก็เป็นเทพเจ้าแห่งโภคทรัพย์เป็นเทพผู้บรรดาทรัพย์อีกอีกอีกองค์หนึ่งนะครับตามความเชื่อนะอันนี้เขาทุกคนมีความเชื่อที่แตกต่างกันไปเพราะฉะนั้นด้วยความตั้งใจด้วยความ ลำดีของพระอาจารย์ก็อยากให้ท่านเป็นอีกหนึ่งองค์ที่เป็นประดิษฐานอยู่ที่วัดของเราเพื่ออะไรเพื่อให้ทุกคนได้มาขอพรเกี่ยวกับโชคลาภการงานการเงินให้สำเร็จก็ต้องมีปู่เวทอีกหนึ่งองค์ไปช่วยหนุนช่วยนำกับปู่องค์ดำนะครับอ่า นะครับ ขออนุญาตเป็นการอ่านคอมเมนต์แล้วกันเนาะนะครับพระอาจารย์ขออนุญาตเป็นการอ่านคอมเมนต์นะครับตรงนี้รอนะครับ นั่งข้างๆพระอาจารย์รอนะครับ
ตาแต่ว่าตาอารมณ์ประมาณนี้เราจะเปลี่ยนสีแววตาด้านนอกหน่อยนะครับ เพราะเปลือกตาก็ถ้าเป็นแดงเลยจะมันจะไม่รับกันครับข้างในเราต้องใช้ออกขาวแดง
ให้ดูบรรยากาศสดๆนะครับอันนี้เป็นช่าง
อารมณ์ประมาณนี้ได้ ถ้าเรามองถ้าเรา ตาตาท่านก็ยังมอง
ช่างก็กำลังอธิบายเรื่องเกี่ยวกับการทำดวงตาให้กับพระอาจารย์นะครับ สวัสดีทั้ง หนึ่งพันสองร้อย ท่านที่รับชมกันสดๆอยู่ตอนนี้นะครับ ร่วมบุญแล้วห้าร้อยค่ะอนุโมทนาสาธุนะครับ
อ่านตอบครับ
เอ่อขออนุญาตอ่านคอมเมนต์แล้วกันเนาะนะครับอ่านคอมเมนต์เรื่อยๆนะครับสาธุได้โอนไปร่วมแล้วเจ้าค่ะเจ๊ใหญ่นะครับอนุโมทนาสาธุคุณ แก้วจังถ้าอ่านผิดขออภัยนะขอร่วมบุญด้วยหนึ่งร้อยบาทนะครับสาธุนะครับ สาธุคุณสมบัติสาธุคุณอภิวัฒน์ยินดีต้อนรับทุกท่านที่รับชมตอนนี้เราอยู่กันที่ร้านยักษ์เทพ นะครับ ร้านยักษ์เทพบ้านนาอ่างอำเภอโชคชัยจังหวัดนครราชสีมานะครับงาน พระอาจารย์นำพาทุกท่านมาชมการสร้างองค์ปู่เวสสุวัณที่จะเดินทางไปประดิษฐานไว้ที่วัดป่าดอนบ้านเทือนอำเภอบ้านผือจังหวัดอุดรธานีนะครับวันนี้เรามาดูบรรยากาศสดๆกันที่นี่ตอนนี้นะครับ กับพระอาจารย์ลินสาธุจะไปร่วมบุญที่วัดกับพระอาจารย์ด้วยค่ะยินดีต้อนรับนะครับคุณลำไยสาธุคุณกิติมากราบสาธุค่ะพระอาจารย์คุณนวลสวีนะครับ สาธุคุณปานทิพย์คุณกันนิกาสาธุเข้ามาสาธุกับทุกๆท่านที่สาธุเข้ามานะครับได้เห็นภาพแห่งบุญ นะครับ ได้เห็นทุกๆปัจจัยนะครับที่ได้ร่วมบุญเข้ามานะฮะพระอาจารย์ได้รับทราบรับรู้แล้วก็อนุโมทนากับทุกทุกท่านนะครับองค์นี้ที่เห็นมีเจ้าภาพแล้วอย่างที่พระอาจารย์เน้นย้ำนะครับยังเหลืออีกหนึ่งองค์ที่ยังไม่มีเจ้าภาพนะใครที่อยากจะเป็นเจ้าภาพก็สามารถแจ้งเข้ามาได้กับพระอาจารย์ได้เลยอ่างทองค่ะกราบสาธุนะฮะ ขอทำบุญห้าร้อยอนุโมทนาสาธุกับคุณ สาธุขอให้ลูกมีบุญ ประชาสัมพันธ์เพิ่มเติมนะฮะในวันที่สิบ ห้ามิถุนายนนี้พระอาจารย์จะ ทำพิธีบวงสรวงองค์ปู่เวสสุวัณนะครับทั้งสององค์ที่วัดป่าดอนบ้านเทือนเริ่มพิธีโดยประมาณเก้าโมงเช้านะฮะเก้าโมงเช้าใครมีโอกาส มาร่วมได้หรือว่ามาทำโรงทานนะครับได้นะครับสามารถเข้ามาที่วัดได้เลยนะครับพิกัดก็ ค้นหาใน จี พี เอส ได้เลยครับวัดป่าดอนบ้านเทือนอำเภอบ้านผือจังหวัดอุดรธานีนะฮะวันที่สิบห้าเราจะมีวันเสาร์ที่สิบห้ามิถุนายนจะมีพิธีบวงสรวงองค์ปู่เวสนี่ที่เราเห็นนะฮะ ฝากประชาสัมพันธ์ให้ดูประชาสัมพันธ์ไปยังทุกท่านแล้วก็ฝากบอกต่อ ญาติธรรมทุกๆท่านนะครับให้รับทราบโดยทั่วถึงกันนะครับเราจะได้ มาร่วมพิธีในการ บวงสรวงปู่เวสสุวัณนะครับไปด้วยกันนะครับ มาสวดมนต์ขอพรมาอธิษฐานจิตเปิดโชคเปิดลาภเปิดดวงเศรษฐีเปิดดวงชะตา โชคลาภของทุกๆท่านไปพร้อมๆกันนะครับนะ อยู่สุโขทัยสาธุกับสาธุครับงานที่ร้านยักษ์เทพตอนนี้ก็ค่อนข้างเยอะแต่ว่า ทุกคนนะทีมงานก็เร่งมือช่วยงานของพระอาจารย์ด้วยนะครับแล้วก็มีงาน อื่นๆด้วยนะ สวยนะฮะสวยนะฮะงานร้านยักษ์เทพใครอยากได้ปู่เวสไปบูชา ลองดูลองมาดูครับมาดูผลงานได้นะครับ ร่วมบุญแล้วค่าเก้าร้อยเก้าสิบเก้าบาทสาธุครับ สาธุอนุโมทนาบุญกับคุณพเยานะฮะเก้าร้อยเก้าสิบเก้าบาทร่วมเป็น เจ้าภาพในการ สร้างปู่เวส สาธุคุณ ฉลาด นะฮะ สมุทรปราการร่วมบุญแล้วค่าหนึ่งร้อยบาทสาธุครับ ตอนนี้อากาศที่บรรยากาศที่โคราชก็ที่ร้านบรรยากาศดีนะลมแบบเย็นๆสบายนะไม่ร้อนมากนะช่างก็ทำงานไม่ร้อน พระอาจารย์ก็จะ ทุกจุดนะครับพระอาจารย์จุดไหนที่ จะเน้นย้ำหรือว่าอะไรที่ต้องแก้ไขพระอาจารย์จะเป็น จะ ละเอียดค่อนข้างละเอียดทางงานเลยออกมา มั่นใจได้เลยว่างานจะออกมาสวยงามมากๆนะครับ รับชมที่สวีเดนค่ะสาธุเมื่อคืนก็มีคุณโยมจากสวีเดนมาสวดมนต์ด้วยกันนะครับไม่รู้ว่าเดินทางกลับหรือยังก็ขอเดินทางกลับปลอดภัยนะครับคุณแม่ ร่วมบุญนะครับเก้าสิบเก้าบาททำบุญโอนเงินไปที่ไหนครับเลขบัญชีอยู่ที่หน้าเฟซพระอาจารย์ได้เลยธนาคารกสิกรไทยนะครับ ที่ลงท้ายด้วยสี่สี่สี่สามตัวนะครับหน้าเฟซพระอาจารย์ได้เลย ร่วมบุญแล้วค่ะจากอำเภอนอนสะโนนสังคุณเสียใหญ่โอ้คุณเสียใหญ่เก้าร้อยเก้าสิบเก้าบาทสาธุสาธุนะฮะ นายจตุรงค์เดี๋ยวโอนไปครับท่านสาธุนะฮะร่วมบุญแล้วเก้าร้อยเก้าสิบเก้าบาทคุณพลอยลินนะฮะอ่านผิดขออภัยนะฮะ สาธุมาจากลาวสาธุค่ะน้อย สาธุ ร่วมบุญคุณทิสุภาพักร่วมบุญแล้วก็ร้อยเก้าสิบเก้าบาทร่วมบุญแล้วค่ะคุณธนวัฒน์อนุโมทนาสาธุกับทุกท่านที่ร่วมบุญมานะฮะ ก็จะตามดูพระอาจารย์
เอาประสานเพลงไป
ปิด
เปลี่ยนลง
เดี๋ยวต้องขออนุญาตลงไลฟ์นะครับเพราะว่าเดี๋ยวพระอาจารย์จะ ไปฉันเพลก่อนแล้วเดี๋ยว
อาจารย์ยังไม่ได้สั่งข้าวเลย
พระอาจารย์จะไม่ฉันข้าวเลยตั้งแต่ เมื่อวาน นะครับขออนุญาตลงไลฟ์เท่านี้ก่อนนะครับแล้วเดี๋ยว กลับมาใหม่ ครับ
สาธุ
เนาะให้หน้าพระอาจารย์
อ่าสาธุอนุโมทนาบุญนะโยมเด้อ องค์นี้ องค์นี้มีเจ้าภาพนะนะโยมนะ องค์นี้คือโยมแม่สิริกับแม่เดือนเป็นเจ้าภาพให้หนึ่งแสนแปดหมื่นบาท อ๋อ และส่วนองค์นี้ยังไม่มีเจ้าภาพ ยังอีกองค์กำลังทำนี้ไม่มีเจ้าภาพ เดี๋ยวกัน ดูดู อ่า สาธุหนึ่งร้อยบาทร่วมแล้วครับสาธุอนุโมทนาบุญนะ สาธุวันนี้โยมแม่ประนอมส่งเห็ดเพาะมา เออสวยงามมากเลย องค์นี้ยังไม่มีเจ้าภาพนะโยมนะใครอยากจะเป็นเจ้าภาพก็ มารับเป็นเจ้าภาพได้นะโยมนะ อ่า เนี่ยกำลังสร้างเนี่ย ตรงนี้เรากำลังสร้างหาเจ้าภาพอยู่ หนึ่งแสนกว่าบาทนี่ โอ้โห สวยงามมากเลย เอาละพระอาจารย์ขอปิดไลฟ์แค่นี้นะโยมนะ สาธุสาธุ